สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับล้วงลึกการเมืองกับผมประชาหลีรักษาพิทักษ์ก็ต้องบอกว่าการเมืองตอนนี้กลับมาร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ล่าสุดอย่างที่ทุกคนตามก็คือครม.เศรษฐาหนึ่งจริงๆก็ต้องเรียกว่าเป็นการปรับครม.ครั้งแรกของคุณเศรษฐาเนี่ยหลังจากทำงานมาประมาณ7 เดือนเนี่ยก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โฉมหน้าค่าตาก็เป็นไปตามข่าวก่อนหน้านี้ก็มีทั้งการปรับมีทั้งการพ้นจากตำแหน่งแล้วก็มีทั้งการสลับตำแหน่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญก็ต้องไปดูโฉมหน้ารัฐมนตรีใหม่นะท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่า6 คนที่มาเป็นรัฐมนตรีใหม่เนี่ยก็เรียกว่าเป็นคนที่สื่อมวลชนเนี่ยก็เก็งกันไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วคนแรกนี่ก็คือคุณ พิชัยชุนหวชิระ ก็มาเป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งตัวนายกคุณเศรษฐาเนี่ยก็สละรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็ให้คุณ พิชัยเนี่ยท่านผู้ชมมาเป็นแทน แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลคุณเผ่าภูมินี่ใครตามพรรค เพื่อไทยนี่ก็จะรู้ว่าเคยเป็นเรียกว่าทีมงานของคุณ ภูมิธรรมแล้วก็ตอนนี้ก็ขึ้นชั้นมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง คลังแล้วก็มาดูเรื่องดิจิตอลนี่แหละท่านผู้ชมคนที่3ที่เป็นรัฐมนตรีหน้าใหม่ก็คือคุณน้ำจีราพรสินธุไพรคุณน้ำนี่ก็เรียกว่า ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีสมัยแรกนะเป็นสส101แล้วก็เป็นลูกสาวเรียกว่าคนโตของคุณนิสิตสินธุไพรอดีตแกนนำนปชแล้วก็เป็นแกนนำของพรรคเพื่อไทยเหมือนกัน คนต่อไปก็คือคนที่4อันนี้เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้ก็คือคุณพิชิตชื่นบาน ใครจำท่านได้ก็จะเป็นทนายถุงขนมที่ว่าความให้กับคุณทักษิณนะตอนนี้ก็เรียกว่าได้มาเป็นรัฐมนตรีสมใจนึกแล้วเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็คนที่5ก็คืออรรถกรศิริรัตยากรอันนี้เป็นลูกชายอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมคุณอิทธิศิริรัตยากรก็เรียกว่าตามรอยคุณพ่อขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีเลยแล้วก็คนสุดท้ายก็คือคุณสุชาติชมกลิ่นพี่เฮงก็กลับมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เรียกว่าเป็นการสลับตำแหน่งในพรรครวมไทยสร้างชาติแต่ว่าไฮไลท์อีกอันนึงนอกเหนือจาก6คนที่ว่านี้ก็มีการสลับตำแหน่งกันอย่างที่ท่านบอกท่านผู้ชมตามก็คือมีการสลับตำแหน่งที่ว่านี้ก็มีอาทิเช่น ตัวของคุณสมศักดิ์เทพสุทินท่านผู้ชมคุณสมศักดิ์นี่ก็ขยับจากรัฐมนตรียุติธรรมแล้วก็ไปเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุข นอกจากนั้นก็มีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจคุณสุริยะนี่ก็ได้ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีเพิ่มหลังจากที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแล้ว ต่อไปก็เป็นคุณเสริมศักดิ์คุณเสริมศักดิ์นี่ก็เรียกว่าย้ายจากรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา สลับเก้าอี้กับคุณสุดาวันแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคุณจักรพงษ์นามสกุลแสงมณีคุณเผานี่ก็เรียกว่าสลับเก้าอี้จากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศไปเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนอกจากนี้ก็มีกลุ่มที่หลุดเหมือนกันท่านผู้ชมเรียกว่าหลุดจากตำแหน่ง รัฐมนตรีเลยคนแรกที่พูดถึงแล้วก็มีการ เรียกว่า เสียดายแล้วก็มีการเรียกว่ามองว่ามีการผิดฝาผิดตัวก็คือคุณหมอชลน่านศรีแก้วซึ่งล่าสุดเนี่ยครม.เศรษฐา 1/1 เนี่ยก็ถูกปรับออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไปเลยท่านผู้ชมอีกคนนึงก็คือคุณชัยยาพรหมมาท่านผู้ชมชัยยาพรหมมานี้ก่อนหน้านี้ใครจำได้ก็คือมีปัญหากับร้อยเอกธรรมนัสตอนเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรโผล่าสุดนี้ก็ถูกปรับพ้นไปเลยคนที่3นี่ก็มีเจ๊แจ๋นพวงเพชรชุนละเอียดนี่ก็พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็คนสุดท้ายก็คือคุณอนุชานาคาศัย นี่แหละครับท่านผู้ชมหน้าตาทั้งหมดของ รัฐมนตรีครม.เศรษฐา 1/1 ซึ่งเป็นการปรับครม.ครั้งแรกแต่ว่าการปรับครม.ครั้งนี้ต้องบอกว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลังอีกมากท่านผู้ชมแต่ว่าวันนี้เราเอาแค่นี้ก่อนแล้วก็ เทปหน้าเนี่ยเราก็จะมาติดตามเบื้องลึกของการปรับครม.ครั้งนี้ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรวมถึงเรื่องของการลาออกแบบสายฟ้าแลบของคุณรองนายกปานปรีพหิทธานุกร ลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศหลังจากที่หลุดตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี